รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับ FORD กันบ้างนะครับ เป็น FORD มาราธอนนะครับ ก็เป็นเครื่องมังกรนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ดี ไอ นะครับ สี่ เจ เอ นะครับ หรือเขาเรียกกันในนามมังกรดำนะครับ หรือตัวเดียวกับ Mazda แหละครับนะครับ สีสันโดยรวมเท่าที่ผมดูนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าดีมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ทุกอย่างว่ากันตามสภาพนะครับ มีล้อแม็กให้อย่างดีนะครับ พร้อมใช้งาน แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องดีภาษีไม่ขาดนะครับ ช่วงลงช่วงล่างถือว่าดีนะครับ ห้องเครื่องดูง่ายนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ภายนงภายในนะครับ ถือว่าสวยนะครับ รถคันนี้นะครับ คนทรงคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ ได้พวงมาลัยเดิมนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งเบาะนั่งและเบาะแคปนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ รถคันนี้นะครับ รวมๆถือว่าดีนะครับ ใครหาอยู่เข้าไร่เข้าสวนราคาโอเคเลยนะ รถคันนี้นะครับ เรือนมงเรือนไม้ใช้ได้หมดนะครับ แผงประตูก็ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองสอบถามต่อราคาถามสภาพกับทางเจ้าของก็ได้ก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมตัวเมืองนะครับ อยู่ที่นครปฐมตัวเมืองนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบชอบคลิปแบบนี้นะครับ คลิปแนวๆนี้แนะนำรถแบบนี้ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ